ด่านข้ายากข้ามจากด่านยากลำบากมาแล้ว
ระวัง แล้ว
ต่อไปก็ด่านโอ้ย
มาแล้ว
โง่ตายอีก
กูไม่เห็นมึงเลย
ไอเดียว
เฮ้ยอย่าด่าอย่าด่าสิเดี๋ยวคิ้วติดหรือไอ้
ฉันโกงได้ฉันโกงเกมได้ฉันโกงแบบนี้ไงดูที่ฉันโกงได้
ไอเดียวเดี๋ยว
โอ้ยหมาป่าเหมัน
ไอ้นาย
ใช่ฉันโกงได้
ยา
เฮ้ยหมาป่าเหมันเกือบตกแล้ว
ถ้าเบคอน
แฮมชนิดไหนที่
ว้าวเฮ้ย
อันนี้แหละ
เออ
ดูอ่ะอย่าไปโคงอย่าไปซีไอ้เต้นกัน
ต้อง
โอเคเข้าตามด้วย
เปิดลง YouTube เลยอะ
อ้าวยัง
เอ้ยอีโอ้ย
ต้องมอม อยากลง YouTube
ไอหมาป่าเหมัน
ด้านนี้ด้านนี้เธอ
หมาป่าเหมันนี่ก็ตกจังเลยนะโอ้
เฮ้ยบันไดแม่งใหญ่ที่
อย่าไปคงอย่าไป
โอ้ยยากกว่าด่านเมื่อกี้อีก
อย่าไปคงยาวอย่า
ยาก ยากยิ่งกว่า
อย่า
มา
ลง
ยากยิ่งกว่า
เรี ย
มัน
ยากยิ่งกว่านั้นอีก
เลยนะพี่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ยยากยิ่งกว่าด่านเมื่อกี้อีก
ฉันเข้าสีแดงไงมันรู้
ยากเพราะว่าหมาป่าเหมันเนี่ย
หนาว
ใกล้จะผ่านแล้วเนี่ยหมาป่าเหมันอย่าตกนะ
อย่าไปคงอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสอย่าไปสนใจใคร
แก้วแบบคว่ำมันจะเป็นได้ไง ไม่เขาบอกว่า
เข้าแล้ว
ถ้าจะเก็บแก้วแบบวิธีถูก
เออ ถัดไป
กูตายหก
วิธีถูกมัน
<laughs> ตายหกรอบเลย
ถ้าจะให้แก้วแห้งอ่ะคือต้อง
ไอเดียวกู
ฮ่าฮ่า
ก่อนแล้วจากนั้นพอแก้วแห้งแล้วก็ความ
ขอขึ้นหน่อย
ขึ้นข้อหมอ
ที่หลังมึงซื้อมาดิ
เฮ้ย อี
ทำไม่เป็น
พ่อ
อะไร
ขึ้นได้
เฮ้ย
เราไม่ให้ไปเซเว่นนะพ่อยังไม่
โอ้ยมันติดบั๊กอะไรเนี่ย พื้นมันสั้นเกินไปละเฮ้ยไม่ใช่
หมายถึงว่าอัน
เพดานมัน
อย่าไป
ต่ำเกินไปหรือเปล่า
แต่ว่าพ่อเรา
เพดานต่ำเกินน่ะ
เฮ้ยเอาไหนดีวะเอานี้ดีกว่า
เฮ้ย
ของพวกเราเป็น iPad แบบนี้ใช่
อี อี
โอเค
เออก็จะได้
ไม่เข้าลิฟต์
อี
ไม่อยากเจอซิกมาบอย
เดี๋ยว
อะไร
ไอเดียว
มาเบอร์
ช่องสอยชื่อ เฮ้ยเรียกตามช่องดีกว่า
คุณอยาก
นี่ช่องกูชื่อเดียว
ขวัญ โอ้ไม่อันนี้แหละ
ไอเดียว
อีด โอ้ยมันจะติดอะไรนักหนา
เดียว
โอ้ดีค่ะ
ก็มันติดอ่ะไอหมาป่าเหมันก็ยังว่าจังเลยเนาะมันติดอ่ะ ไม่เชื่อลองไปก่อนเลย
ได้
เฮ้ยทุกคนมาทางนี้ไป
กูไกลไม่ได้
หาเก้าอี้ทำไมวะ
อะไรดูดีดำดำดูดีดูดีดำ
อันไหนจะดีกว่า
เนี่ยไม่เชื่อลองไป
มาเทโลกับอันนี้
ดู What the
หน่อยยังไม่เห็นติดอ้าย
มันติดอ่ะหมอป่าเหมันก็ยังว่าจังเลยเนาะ
เดี๋ยวทำไมฉันรอดทำไมแกไม่รอดวะ
ไม่รู้ เน็ตกากมั้ง
ฉันไม่เข้าไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
หมายถึงหมาป่าเหมันอ่ะ
เอ้ยอยากได้
นี่ไงได้ละ
อีตัง
โอ้โห
โดนเละแหละ
เนี่ย บอกแล้วหมาป่าเหมัน
อ๋อเล่นกับเพื่อนหนึ่งเกม
นี่เหรอ
ทางนี้แหละ
โอ้นี่แหละ
เล่นกับเพื่อนหนึ่งเกมรอฉันด้วยหนึ่งเกมเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนรอก่อน
หมาป่าเหมัน เดี๋ยวข้ามไปช่วงอื่นเลยอ่ะ
อะไรแยก